ผมคนหนึ่งแหละครับที่ถวายตัวเป็นแฟนคลับของท่านฮิเดโอะ kojima ครับ หลังจากที่วัยเด็กเนี่ยได้เล่นเกม Metal Gear Solid ภาค 4 นะครับ และกระทั่งตอนโตที่ได้ดำดิ่งไปกับมหากาพย์อย่าง Metal Gear Solid ภาค 5 นั่นเอง เป็นซีรีส์เกมที่ช่วงที่ผมโตมาเนี่ยไม่ว่าจะออกมากี่ภาค ถ้ามันมีข่าวคราวการออกภาคใหม่นะสะพานเหล็กเนี่ยไปเดินร้านไหนเขาก็ถามนะว่ามีเกมนี้ยังเกมนี้มานะ ระวังของหมดอะไรประมาณนั้นในยุคนั้นครับ ชื่อเสียงของ kojima เนี่ยมาก่อนหรือตีคู่มากับตัวเกมเลยด้วยซ้ำไปนะครับ ยิ่งพอผมได้ลองเล่น Metal Gear Solid ด้วยแล้วเนี่ย มันเป็นเกมที่ลายเซ็นของ kojima ซังเนี่ยชัดเจนจริงๆนะ คือเล่นแล้วก็รู้เลยว่านี่แหละเกมของเทพ kojima จริงๆ แต่จะเรียกว่าช่วงขาลงได้ไหมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ konami เนี่ยก็ดันไปให้แกออกเฉยเลย มองจากมุมมองเกมเมอร์อย่างผมแล้วก็รู้สึกว่าอะไรของ konami วะทำไมให้พนักงานระดับเทพหัวกะทิของวงการคนนี้เนี่ยออกจากบริษัทตัวเองได้ แถมภาคต่อของ Metal Gear ในยุคนั้นอย่าง Metal Gear Survive นะครับ ก็ออกมาเละเทะไม่เป็นท่าเลยด้วยซ้ำ เป็นเกมอะไรก็ไม่รู้ที่แฟนเกมเนี่ยสาปส่งอย่างเห็นได้ชัด ประหนึ่งว่าเอาของดีเนี่ยมาเททิ้งเฉยเลย แฟนๆของ kojima รวมถึงตัวผมด้วย ก็เลยตั้งตารอการกลับมาของเทพองค์นี้นะครับ เพราะเชื่อแน่ๆแหละว่าเขาจะไม่ทิ้งวงการเกมไปได้ง่ายๆแน่นอน และนั่นก็เป็นการมาของเกม Death Stranding ครับ
A symbol of freedom and hope. We could bring it all back.
เกมสุดติสสุดอาร์ตชนิดที่ว่า trailer แต่ละตัวที่ปล่อยออกมาเนี่ยของภาคแรกนะโคตรของโคตรงงเลยครับในตอนนั้น แม้ตอนนี้เนี่ยเกมจะผ่านมาหลายปีแล้วนะครับ แต่ผมก็เชื่อแหละว่าเกมเมอร์บางคนเนี่ยยังไม่ได้เข้าใจเนื้อเรื่องทั้งหมดด้วยซ้ำไป เพราะเนื้อหาเนี่ยมันม้วนบิดเป็นเลข 8 งงงวยระดับเทพจริงๆครับ lore เนี่ยเข้มข้นมาก ผมก็เป็นคนหนึ่งครับที่ตอนนั้นยุคโควิด Play 4ตอนนั้นก็ซื้อเกมมาครับแล้วก็เล่นไปแป๊บหนึ่งแล้วก็วางจอยไปเพราะรู้สึกเข้ากับตัวเกมไม่ติด มันเข้าถึงยากเกิน มันไม่เหมือน Metal Gear Solid ที่เนื้อหาและแนวเกมเนี่ยมันประจนภัยลอบเลนแอคชั่นกว่ามากๆ แต่วันนี้เนี่ยผมจะมาลองจับเข่าคุยกับเพื่อนๆครับ ลองจับมือเพื่อนๆดู มาลองเกมนี้กันครับ Death Stranding 2 ภาค 2 ของเกมตระกูลนี้ที่เพิ่งวางขายไปนั่นเอง ส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะตอนนั้นผมไม่ยอมแพ้ครับ ผมอยากรู้ว่าเกมเนี่ยมันสนุกยังไงทำไมคะแนนมันดีขนาดนี้ ทำไมหลายคนเนี่ยเทิดทูนเกมนี้ขึ้นหิ้งตลอดกาลอย่างง่ายๆเลย ผมเลยอยากอธิบายเพิ่มเติมให้เพื่อนๆที่ยังไม่ได้เล่นภาคแรก แล้วอยากมาเล่นภาค 2 เลยให้ฟังกันครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วภาคแรกก็ใช้ได้เหมือนกันนะ จะถามว่าไม่เล่นภาคแรกแล้วมาภาค 2 เลยได้ไหม ส่วนตัวผมคิดว่าได้นะ ไม่น่ามีปัญหา เพราะเกม Death Stranding 2 เนี่ยจะมีการหยอดเนื้อเรื่องเกริ่นเชื่อมโยงสู่ภาคแรก เป็นไกลๆมาตลอดๆทุกๆส่วนของเนื้อเรื่องและการเล่นครับ
That is loose. I found the BB decommissioning records.
เพียงแต่ว่าถ้าใครอยากติดต่อง่ายเนี่ยอินเร็วแนะนำให้ลองหาบทสรุปเนื้อเรื่องของเกมภาคแรกดูก่อนก็ดีครับ จะได้ปูพื้นไปในตัวเลย ด้วยความที่ Death Stranding 2 เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาจากแนวคิดที่ว่าเกมเมอร์ส่วนใหญ่เนี่ยถูกปูพื้นไว้หมดแล้วตั้งแต่ภาคแรก ภาคนี้ เทพ Kojima นะครับก็เลยเหยียบคันเร่งเต็มสูบ ชนิดที่ว่าเกมเดินไปไวขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก การเล่าเรื่องก็ไวขึ้น ไม่ติสเท่าภาคแรก แต่ยังคงเนื้อหาน่าติดตามเหมือนเคย หรือมากกว่าเดิมด้วยซ้ำไปครับ จุดที่ผมอธิบายเนี่ยอยากให้เห็นภาพก่อนเลยเกมนี้เนี่ยมันคือเกมการส่งของครับ เป็นเกมที่เราเนี่ยจะรับออเดอร์คำสั่งส่งของนะครับ เหมือน Grab เหมือน Line Man เนี่ยแหละ เป็นการส่งของจากจุด A ไปยังจุด B นั่นเองครับ ง่ายๆเลย วิ่งส่งของตามออเดอร์ เพียงแต่ว่า Kojima เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับเหตุการณ์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นครับ ระหว่างที่เราเดินทางจาก A ไป B นั่นเองเลยอยากให้เพื่อนๆเนี่ยที่เบื่อคิดว่ามันมีแค่การส่งของนะครับ ลองโฟกัสกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ระหว่างทางที่ส่งของดู หรือโฟกัสกับพัสดุชิ้นเล็กๆน้อยๆที่หล่นตามทาง ออกนอกลู่นอกทางบ้าง เพื่อตามเก็บตามส่งพัสดุเหล่านั้นให้ได้ครับ มันคือกลไกระบบ side quest ย่อยที่ไม่มีทางซ้ำกันแน่นอน มีความท้าทายในตัวเอง และบางพัสดุเนี่ยยังเปิดโอกาสให้เราเจอตัวละครใหม่ๆ แปลกๆในเกมด้วยครับ อย่างที่ 2 เลยก็คือความสุขของการเชื่อมต่อและการให้ครับ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมออนไลน์นะ ถ้าจะพูดกันจริงๆ แต่เป็นเกมออนไลน์ที่ทุกคนเนี่ยจะเจอกันผ่านการมอบ การให้และการขอนั่นเองครับ mission หลักของเกมทั้งสองภาคเนี่ยคือการเชื่อมโลกเข้าด้วยกันนะครับ ให้นึกภาพว่าโลกของเราเนี่ยกลับสู่ยุคที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตนั่นเองครับ แล้วภารกิจของพระเอกคือการวิ่งส่งของเพื่อลากสายอินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อโลกเข้าสู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง พอเราเชื่อมต่อแต่ละที่แต่ละภูมิภาคเข้าด้วยกันนะครับ มันจะทำให้เราได้มีโอกาสเจอสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ที่เกมเมอร์คนอื่นเนี่ยที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์เดียวกันกับเราเนี่ยสร้างไว้ด้วยครับ เช่นถนน สะพาน เสาไฟที่หลบฝน หลากหลายสิ่งเนี่ยจะถูกสร้างขึ้นมาเรื่อยๆ หลังจากที่เราเชื่อมโลกเข้าด้วยกันไปเรื่อยๆ ทำให้ถึงจะเป็น map แผนที่เดิมๆ แต่มันจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาทุกๆวันที่เรา login เข้าไปเล่นเกมนั่นเองครับ เรายังสามารถที่จะสร้างสิ่งปลูกสร้างอื่นๆ เพื่อให้เกมเมอร์เพื่อนๆเนี่ยใช้ได้ด้วยนะ โดยตัวเกมเนี่ยจะคอยเด้งมาเป็นระยะว่ามีใครบ้างมาวิ่งบนถนนของเรา ใช้สะพานของเรา ใช้อาวุธที่เรา drop ไว้ให้นั่นเองครับ อย่างที่ 3 คือการขยันฟาร์มครับ การฟาร์มของเกมนี้เนี่ยก็คือการส่งของนั่นเอง ทุกๆ จุดหมายที่เราไปเนี่ยเขาจะมีคลังวัตถุดิบ และแบบแปลนชุด อาวุธ พาหนะต่างๆ ที่รอคอยให้เราเนี่ยปลดล็อกครับ เมื่อเราไล่ส่งของนะครับทำ quest แต่ละที่ให้ได้พัฒนาดาวไปเรื่อยๆเนี่ย โดยทุกๆ ดาวที่เราได้เนี่ยมันจะปลดล็อกไอเทมให้เราได้ craft ไปเรื่อยๆนั่นเองครับ ซึ่งแต่ละ shelter เนี่ยก็จะมีลักษณะแตกต่างกันออกไปครับ บางที่แจกปืน บางที่แจกชุดเกราะ บางที่อัปเกรดรถได้ มอไซค์ได้ อะไรประมาณนี้ครับ เลยอยากแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องตะบี้ตะบันนะครับ ลุยเนื้อเรื่องครับ ค่อยๆฟาร์ม ค่อยๆส่งของไป สร้างถนนสร้างสะพานไปเรื่อยๆ ทำให้การเดินทางนั้นเนี่ยง่ายที่สุดที่เป็นไปได้ แล้วการฟาร์มของเราเนี่ยจะง่ายมาก และจะจบไวมากขึ้นครับ ต่อการส่งของ อย่างที่ 4 นะครับ ปล่อยใจให้ว่าง ไม่ต้องรีบร้อน คอยเก็บรายละเอียดเดินสำรวจ วางแผน และลองเล่นทุกๆอย่างที่เกมลองนำเสนอมาครับ เพราะจุดเด่นของเกมที่ Kojima ทีมเขาทำมาเนี่ย คือระบบเสริมต่างๆ ที่ทำมา support ระบบหลักครับผม แล้วทุกๆอย่างเนี่ยมัน connect กันครับ มันจะช่วยเกื้อหนุนเรานะครับ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแน่นอน เอาง่ายๆว่าแค่เปิดฉากเกมภาค 2 นะครับ detail เนี่ยมันเหมือนไม่มีอะไรนะ แต่มันมีครับ มันโชว์ศักยภาพของเครื่องเกม PS5 ได้อย่างเข้มข้นมากๆ เหมือนสมัยเกม God of War ที่ออกบนเครื่อง PS2 นั่นนะครับ สมัยนั้นเนี่ยไม่มีใครเชื่อหรอกว่าเกมภาพระดับ God of War เนี่ยจะลงให้กับ PS2 ได้ แล้วเล่นได้ด้วย เกม Death Stranding เนี่ยก็เช่นกันครับ นอกจากความสวยงามที่เน้นย้ำว่าไม่มีระบบ Ray Tracing นะครับ แต่มันสวยงามขนาดนี้แล้วมันเล่นลื่นมากเนี่ย detail ต่างๆเนี่ยก็อัดแน่นสุดๆไปเลยครับ ต้องขอบคุณ Decima Engine จริงๆครับ ทำให้มันนึกย้อนนะว่า Ray Tracing เนี่ยจำเป็นหรือเปล่า ถ้าทีมผู้พัฒนาเกมมี Engine และฝีมือการพัฒนาที่สูงขนาดนี้ เอาเป็นว่าผมว่าภาค 2 เนี่ย friendly ขึ้นเยอะครับ มีความเป็นป๊อปมากขึ้น ไม่แจ๊ส จังหวะยากๆเนี่ยหายไปเยอะ เป็นภาคที่เข้าถึงง่ายกว่าเดิมเยอะครับ แต่คุณภาพเนี่ยขอบอกเลยว่าไม่ drop ลงเลย แถมผมว่าอร่อยขึ้นด้วยซ้ำไปกับ Death Stranding 2 นี้ครับ เพื่อนๆคนไหนได้เล่นมาบ้างแล้ว มีไอเดีย มีเทคนิคอะไรมาชวนเพื่อนที่วางจอยไปแล้ว ให้ลองกลับมาเล่นอีกครั้ง ลองมาแชร์กันนะครับ เล่นเกมให้สนุกครับผม